Recession Reset Currency นะครับ อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะ เราก็มาติดตามชมในเรื่องของ XRP นะครับ เนื่องจาก เราดูเรื่องนี้ก่อนข้อมูลนะครับ เอาสั้นๆง่ายๆนะ เกี่ยวกับเรื่องของNon Farm Payroll นะครับ ในเดือนสิงหาคมนะ ก่อนหน้าเนี่ย มีตัวเลขนะครับ ประมาณ 89,000 แรงงานนะ แล้วก็ คาดการคือ160,000นะครับ 4,000 ประมาณนั้น แล้วก็ผลที่ปรากฏออกมาคือ 142,000 นะครับ แล้วก็ unemployment rate Act เนี่ย 4.2 นะครับ คาดการไว้ 4.2 ก่อนหน้า 4.3 นะครับ คือ ตัวเลขแต่งนั้นเลย นะครับ หมายถึงการวิเคราะห์การทำตัวเลขเนี่ยค่อนข้างแต่งนะ คาดการ 4.2 ออกมา 4.2 เลยนะครับ เราก็เขาคาดการว่าจะต่ำกว่าปี ต่ำกว่าเดือนกรกฎาคม นะ ก็เดือนกรกฎาคมก็ประมาณ 4.3 นะครับ กะคาดการออกมาให้พอดี นะ ตัวเลขจ้างงานเนี่ยออกมาแย่ นะครับ ออกมาแย่ นะ ก็คือออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายคนก็อาจจะมองว่าดี นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือ ตามมาตรฐานเนี่ย บางสายเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องประมาณ 160,000นะครับ คือ 160,000 อัพขึ้นไปอ่ะถือว่าตัวเลขการจ้างงานถึงจะออกมาดี ซึ่ง ในเรื่องของอัตราการว่างงานนะ มันก็ 4.2 ใช่ไหมคาดการ 4.2 ใช่ประมาณนั้น นะครับ ก็ อัตราการจ้างงาน ภาคเอกชนนะ การเกษตรภาคเอกชน คาดจริงคือ 180,000 118,000นะครับ คาดการคือ 139,000 ครั้งก่อนคือ 74,000 มันต้องได้ 160,000ไง นะครับ แต่เพียงแต่ว่า มันทำค่าออกมาแย่เลย นะครับ ดูเหมือนจะสวนทางด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยดูเหมือนว่าจะไปแล้วเสร็จแล้วก็ร่วงนะครับ เพราะว่า จริงๆเนี่ยตัวเลขที่ออกมาคือตั้งใจจะแต่งให้เงินเข้าไปในสินทรัพย์ นะครับ แต่ว่า เงินเข้าไปในทางดอลลาร์ก่อนนะครับแล้วพวกหุ้นพวกอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะทีหลังแหละ นะ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือคนกลัวเรื่องของ recession นะครับ เราถึงได้ตั้งชื่อว่า recession reset currency นะครับ นั่นก็คือ XRP ตระกูลของ XRP ทั้งหลายเนี่ย นะครับ ที่เราเห็นก็ดองกันอยู่นานเลยนะครับ ไม่ได้ขยับไปนงไปไหนเลยนะ เนื่องจาก รอสถานการณ์ของโลกอยู่นะครับ โลกนี้หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงแหละครั้งใหญ่นะครับ ดังนั้นสภาวะ recession เนี่ยมันมีคนเดาต่างๆนานานะว่า ถ้า recession เกิด ราคาของ Bitcoin เนี่ย แบบจะ โดน เขาเรียกว่า นานเลยนะครับ หมายถึง เป็น bear เนี่ยอย่างน้อยประมาณ200วันถึง1ปี นะครับ ประมาณนั้นนะมีคนคาดการณ์สายกราฟเขาก็คาดการณ์อย่างนี้นะครับ ว่าน่าจะประมาณนี้ นะ คือยาวเลยนะครับคือหมียาวเลยสำหรับ BTC ซึ่งไม่ได้มีคนพูดแค่คนเดียวนะ ผมก็ไม่ได้เชื่อช่องสายกราฟอะไรมากเท่าไหร่ มีคนหนึ่งคือโรเบิร์ตคิโยซากิ นะครับตั้งแต่ประมาณเดือน 2-3 เดือนแล้วอะนะครับที่ราคาสินทรัพย์ลงไปแรงๆเนี่ยตอนนั้น bitcoin นะครับลงไปถึง 53,000 นะครับตอนนั้นเนาะ2 เดือนที่แล้ว นะครับเขาก็บอกว่า เนี่ยตลาดเนี่ยจะซึมอยู่ยาวนานนะครับแล้วก็อาจจะเจอกันปลายปีหน้า นะครับก็อาจจะฟื้นนะครับคือปลายปีหน้า นะครับ ฉะนั้น ถามว่าข้อมูลนี้เราได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นจริงเราจะหมดหวังหรือเปล่า นะครับคือมันตลาดหมีมันจะยาวแน่นะครับจนถึงปลายปีหน้า สิ่งที่ เป็นไปได้มันก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับคือมันจะลากให้แบบ โอ้ถูลู่ถูกังนะครับจนติดดินเลย นะ ฉะนั้น ตอนนี้ มันยังพอมีความหวังอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมา reset currency นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมองไว้เป็นแบบทฤษฎีเดียวกับผมเหมือนกัน นะครับว่า ตอนนี้เม็ดเงินมันไปทาง BTC ไงเป็นหลักนะครับ BTC 1 Ethereum นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีเรื่องของ ETF ด้วย ตอนนี้ราคาสินทรัพย์มันไม่สามารถไปได้เลยนะครับมันมีแต่ กาวเรื่องของ ETF ตลอดทั้งปีนะครับอย่างที่คุณปีเตอร์เชฟเนี่ย ได้พูดเอาไว้นะครับว่า Bitcoin เนี่ยต่ำแน่นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะยาวนานถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดจะให้ลากลงเนี่ยประมาณ 44,000 39,000 ถึง 44,000 เราอาจได้เห็นแน่ นะครับราคา Ethereum เนี่ยเราอาจจะได้เห็นประมาณ600ถึง900ดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูนะว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่แย่เสมอไปหรือเปล่า นะครับ เราถึงได้บอกว่า Reset Currency ดังนั้นการ Reset Currency เนี่ยผมเชื่อว่า มันจะมีเหรียญตัวหนึ่งนะครับกับเหรียญชุดหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ นะครับแต่เหมือนกับรอสถานการณ์ว่า บางอย่างของโลกเนี่ย นะครับคือเป็นการ reset นะครับ currency การ reset economy นะครับการ reset world geography การ reset อะไรหลายอย่างนะครับนั่นก็คือตระกูลพวก XRP XLM Velo นะครับแล้วก็อาจจะมีเหรียญอื่นๆที่อยู่ในเครือของเขา นะครับจะถูก reset ขึ้น ฉะนั้น มันก็มีนักวิเคราะห์หลายคนเขาบอกว่าตัวที่จะเร่ง XRP จริงๆเนี่ยคือ สถาบันทางการเงินจะมีการ ใช้นะครับ XRP ในการทำธุรกรรมที่เยอะมากขึ้น ฉะนั้นการที่ XRP เนี่ยมีอุปทานประมาณหมื่นล้านเนี่ยคือจิ๊บๆเลยนะครับคือเป็นเรื่องเล็กเลยนะครับเมื่อก่อนเราเก็งกำไรเรามองอุปทาน นะครับว่าเท่านี้เท่านี้นะครับแต่ว่า เราไม่ได้ดูเรื่องของการ supply ที่จะออกไปใช้โปรเจกต์ นะครับจะตัด XRP ออกไปเท่าไหร่ใช้ยังไง XRP จะเหลือเท่าไหร่ นะครับเราดูแบบ เป็นข้อมูลก้อนหนึ่งล้วนๆนะครับจากประสบการณ์ที่เคยเห็นก็คืออย่าง Bitcoin มีอุปทานประมาณ10หลัก10ล้านคือ21ล้านนะครับ ราคาก็ หลักประมาณหมื่นถึงแสนดอลลาร์ได้ นะครับแต่ XRP เนี่ยน่าสนใจ นะครับ ADA อีกตัวนะครับพวกที่มีหมื่นล้านเนี่ย TRX มีหลายตัวเลยนะครับที่อุปทานประมาณหมื่นล้าน ก็ยกตัวอย่างให้นะครับ ฉะนั้นทำให้เราเห็นนะครับว่า หมื่นล้านอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ คุณดูอย่างเหรียญ ทอนนะครับที่เป็น โลโก้สีน้ำเงิน ของรัสเซียนะครับหรือของพาเวลดูรอฟอ่ะนะ ตอนแรกอุปทานก็ ใกล้เคียงกับตัวของทรอนนะครับ ADA หรือ XRP นะครับพอเข้ากระดาน Binance ก็เหลือพันล้าน นะครับ XRP อาจจะอยู่อย่างนั้นก็ได้ นะครับเราก็เป็นสินทรัพย์ที่เคยอยู่อันดับ 4 อันดับ 5 ตอนนี้อยู่อันดับ 6 อาจจะเป็นตัวแรกที่โดนดันขึ้นมานะครับแล้วเราจะได้เห็นราคาจริงๆของมันว่า ราคาจริงมันเท่าไหร่ นะครับคริปโตมันเป็นไปได้หมดแหละนะครับเรามองแต่ภาพปัจจุบันว่าราคามันจะไปได้อย่างนี้ นะหลายคนก็ถึงได้มองไงครับว่า มันไม่ได้มีปัจจัยเรื่องของไออุปทานอย่างเดียวนะครับที่ อุปทานมันมีเยอะแล้วราคามันจะไปไม่ได้มันอาจจะมีอะไรพลิก โผก็ได้นะครับที่จะไม่ได้อยู่แค่ประมาณ10ดอลลาร์หรือ20ดอลลาร์นะครับ ก็แจ้งไว้ประมาณ นะ ก็คือบอกอยากทุกคนนะครับว่า XRP เนี่ยไปแน่นอน และผมเชื่อว่า Recession ถ้า มาจังหวะที่คนกลัวสุดๆแล้ว ตลาดมีความกลัวตลาดเริ่มย่อ ไอตัวที่จะมาพลิกสถานการณ์ของคริปโตจริงๆเนี่ยคือตระกูลของ XRP นะครับ ก่อน Recession หุ้นมันก็อาจจะไปก่อน เนื่องจาก FOMC Meeting นะครับก็จะทำให้ ราคาสินทรัพย์การลดดอกเบี้ยเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนเชื่อมั่นนะครับว่าราคาเนี่ยไปแน่นอนทุกคนโหมีความโลภแบบสุดขีดเลย นะครับแล้วก็พอสักระยะเวลา สักปลายเดือนกันยา อาจจะมีการทุบลงมาใหญ่ๆนะครับ ตุลาอย่างนี้มันมีการเลือกตั้งด้วยไงต้องใช้เงินนะ มันก็จะเป็นการทุบใหญ่นะครับแต่เราก็ตอบไม่ได้แหละว่า BTC จะ ถ้าเกิดมันเกิด recession จริงๆนะครับเราก็ราคาลากลงต่ำแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย เมื่อไหร่ BTC จะกลับมาเขาบอกโอ้ยกว่าจะกลับมาเป็นเดือนเลยนะดูจากกราฟรายเดือนกว่าจะตัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับทางเทคนิค แล้วเราก็ว่ากันนะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับฉะนั้นเรามองภาพของ XRP คือเม็ดเงินทุกอย่างเนี่ยทุกก้อนเนี่ยจะเข้าไปสู่เหรียญ XRP XRP จะกลายเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาอยู่อันดับ2ก็ได้ นะครับเพราะว่ามันจะถูกยอมรับแบบ Ethereum รอแค่กฎหมายอะนะครับ XRP เมื่อโดนยอมรับเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็น อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ประกอบกับ currency นะครับอาจจะไม่ได้ใช้เป็น currency เองแต่ใช้เป็นส่วนประกอบเพื่อจะทำให้ ไอ้เทคโนโลยีตัวนี้มันขับเคลื่อนออกไป นะครับมันมีการเก็งกำไรมากขึ้นนะครับรวมถึง XRP เนี่ยมันก็มีโปรเจกต์หลายอย่างที่จะเข้าไปทำเกี่ยวกับพันธบัตรรัฐบาล ของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็การจัดการเรื่องของภาษี นะครับเพราะเขาอเมริกาเขาก็อยากที่จะเก็บภาษีอยู่แล้วเกี่ยวกับคริปโต นะครับหรือเก็บภาษีเกี่ยวกับ แผนภูมิของประชากรนะครับที่จะเก็บได้ง่ายขึ้น เราก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับทำให้ทุกคนเห็นว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง XRP อาจจะเป็น Reset Currency ก็ได้ ผมมองไว้เท่าไหร่นะครับ แรกๆเนี่ยอาจจะ ขึ้นไปสัก 50 ดอลก่อน นะครับแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ย พอระบบอะไรมันเริ่ม reset ตัวแล้วเนี่ย เราก็อุปทานอะไรเริ่ม reset อาจจะได้เห็น นะครับ ราคาจริงของเขาที่เขาจะวานจะผลักไปเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 0.5 เพราะผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ย XRP ไม่ค่อยมี ทางฝั่งของอเมริกายังไม่มีคนเล่น future นะครับ เหมือนกับ ADA ตอนนั้นที่คนเล่น future ไปถึง 3 ดอล นะครับชิบะก็มีการผลักดันเรื่องของ future แล้วก็มีการทุบมีการคุมราคานะครับ ก็ใช้ future คุมนะครับ ใช้วิธีคุมราคาแบบนี้แหละนะครับ ก็ทำให้เห็นนะ ว่า XRP มันก็มี volume trade ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ราคามันไม่ไปเพราะมันโดนกดอยู่นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่า มันจะไปอย่างที่เราแจ้งไว้จริงหรือเปล่า นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่อันดับ 3 อาจจะขึ้นมาอันดับ 2 เลยก็ได้ นะครับ พร้อมกับ RUSD นะครับ ที่เป็น Ripple USD ของเขานะ ก็ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สู้ๆนะครับ ก็ ควรจะไล่เก็บได้ละ นะครับ XRP อาจจะพลิกโผในหลายๆด้านนะครับ อาจจะเป็นสายสวน นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ฝากนะครับสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับ เราก็มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์วิดีโอคลิปนะ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า XRP หรือ Ripple จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี